โอเคแล้วข้างบนครับมีการปะทะกันแล้วนะ จริงๆ Oh my goodness นะฮะ Lucario จะเอาไหวไหม สี่เลเวลสี่โอ้โห Lucario คนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ นี่ครับพึ่งครับถึงเวลาพึ่งแล้วอุ้ยยังไงยังไง ยังไงครับโอ้โหมองแทบไม่ทันเลยนะ แต่กลายเป็นว่านะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะตายเกลื่อนเลยทุกคนนะครับเลือดเหลือน้อยกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้แล้วอีกสามวินาทีเต่าจะเกิดนะฮะ โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Spectate กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่า Top Rank Lucario เนี่ยเขาเล่นกันยังไงแล้วก็ทีมของเขามีการวางแผนการเล่นแบบไหนไปดูกันเลยครับ อ่าเริ่มมานะฮะก็จะเห็นว่า ทั้งสองทีมนะมี Lucario เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็อ่ามีเวเนซอร์เหมือนกันนะครับบานะแล้วก็เอสเบิร์นะฮะซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักในการเล่น rank เลยนะฮะผม โอเคครับผมเราจะดูกันว่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะ อ่าจะเห็นได้ว่า Lucario น่าจะไปข้างบนคนเดียวนะครับผม ส่วนตรงกลางเนี่ยให้เอสเบิร์นอ่าป่าไปนะฮะเพราะว่าเขาทำดีนะฮะในเขาต้องการเลเวลนิดนึงนะฮะ อ่าแล้วเราเล่นยังไงต่อนะฮะ นี่ฮะข้ามไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปเอาอ่าน้องฝั่งตรงข้ามมันก่อนเห็นไหมเขาเล่นกันอย่างนี้ฮะทุกคน Lucario นะฮะขึ้นบนคนเดียวนะฮะแล้วก็ อ่าน่าจะใส่ item ไอเนี่ย ที่มันต้อง dunk อ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า ถ้ายิ่ง dunk เยอะจะได้อ่า attack เยอะอะไรเยอะอะไรประมาณนี้แล้วเวทป่าฝั่งนั้นแล้วฮะโอเคนะประมาณนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันพยายามพยายามให้ได้เยอะที่สุดนะฮะตีมอนฝ่ายตรงข้ามให้ได้เยอะแล้วก็เอาไปชูตเอาไปชูตนะครับผม โอเคส่วนฝั่งนี้เขาเลือกที่จะใช้กบนะฮะเพราะว่าไม่ได้เลือกเอสเบิร์นมาเนาะโอเคนะ อ้าวนี่ฟาร์มไวมากนะครับผม ข้างล่าง <coughs> ข้างล่างมีสามคนนะฮะขออภัยถ้าติดขัดนิดนึง โอเคแล้วข้างบนครับมีการปะทะกันแล้วนะฮะ จริงๆ Oh my goodness นะฮะ Lucario จะเอาไหวไหม สี่เลเวลสี่โอ้โห Lucario คนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ หนีรอดมาได้นะครับผม ดังนั้นถ้าข้างบนมีสองเนี่ยข้างล่างฝั่งนี้ก็จะมีสี่คนนะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามสีส้มก็จะมีสามคนเกิดการปะทะฮะ นี่เกิดการปะทะนี่โอ้โหเร็วมากนะ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เหมือนจะเวล ถึงอยู่สี่คนก็จริงนะฮะแต่ว่าฝั่งเราสี่คนนะครับผมก็จะได้เวลเยอะกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าได้ตี monster นะ ส่วน Lucario ที่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เมื่อกี้เพราะว่ามาสองคนไงแล้วก็มาฟาร์มข้างล่างอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพิ่งเห็นฮะ เอาแล้วสิ เสร็จเลยครับผม เจอ Lucario ฝั่งนั้นนะฮะเพราะว่าเขาสู้กันข้างบนเสร็จนะครับผมเขาก็เลยมาเวทฝั่งนี้แทนดูสิเอาแล้วสิ ถ้าร้านนี้ได้กระต่ายเราอาจจะได้เกิดช้านะครับผม โอ้ my goodness แพ้เนี่ยเห็นไหมครับว่าน้องกระต่ายเนี่ยต้องการเลเวลนะเขาถึงให้น้องกระต่ายเข้ามาฟาร์มและข้างล่างครับข้างล่างเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเอาอีกแล้วข้างล่างเหมือนจะมีห้าตัวเอ้าแล้ว Lucario เอาละสิเจอลุมสามตัวครับผม จังหวะนี้นะฮะ เดือดจริงๆตึงจริงๆนะครับไม่รอดครับเรียบร้อยครับผม แล้วใกล้เวลาที่จะถึงจะ เจอน้องเต่าแล้วข้างล่างห้าคนแล้วฮะตอนนี้นะครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ โอเคแต่ว่าฝั่งนั้นมีสามคนเท่านั้นเองนะ โอ้ my goodness นะครับผมเอามาส่องเลเวลกันบ้างนะฮะอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนโอ้ใกล้แล้ว นี่ครับพึ่งครับถึงเวลาพึ่งแล้วอุ้ยยังไงยังไง ยังไงครับโอ้โหมองแทบไม่ทันเลยนะ แต่กลายเป็นว่านะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะตายเกลื่อนเลยทุกคนนะครับเลือดเหลือน้อยกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้แล้วอีกสามวินาทีเต่าจะเกิดนะฮะ เราต้องมาดูกันว่า มันยังไงนะฮะเนี่ย ตอนนี้ครับผม น้องกบฝั่งนี้เขาไม่มาเขาเลือกที่จะฟาร์มนะครับผมปล่อยทิ้งไว้สี่คนและสีน้ำเงินห้าคนดังนั้นไฟนี้โอกาสที่จะชนะเนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะนะครับผมเป็นไปตามที่คาดฮะเป็นไปตามที่คาดเลยนะครับเพราะว่ามีคนเยอะกว่านะฮะนี่คือข้อดีของการที่อ่ามาบวกกันห้าคนเห็นไหมฝั่งตรงข้ามเละเลยฮะพอได้เต่าปุ๊บฝั่งตรงข้ามเละเลยเพราะคนน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยสี่ต่อห้าแล้วก็เลเวลที่ต่ำกว่านะดูดูเลเวลนะฮะฝั่งซ้ายนะฮะสีน้ำเงินเก้าแปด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 นะฮะฝั่งขวานะฮะห้าแปดห้าหกนะครับโอ้โหเริ่มทิ้งห่างแล้วครับผมเริ่มทิ้งห่างแล้วนะไม่ค่อยดีแล้วนะสำหรับฝั่งสีส้มนะครับ โอเคหลังจากที่เอาน้องเต่ากันเรียบร้อยนะทั้งห้าคนนะฮะก็เออทั้งสี่คนนี่หว่าอ่าปล่อยปล่อยใครไว้คนหนึ่งปล่อยปล่อยใครวะ เอาปล่อยสนอแหลกไว้ข้างล่างคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ตายไปเรียบร้อยข้างล่างแต่เขาโยกขึ้นมาเพื่อที่จะมาเอาโรตอมหลังจากเอาน้องเต่าเสร็จนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะเรียบร้อยก็ได้ไปเรียบร้อยโอ้โหฝั่งนี้เก่งมากนะ Lucario ฝั่งนี้นะครับผม Lucario ฝั่งนี้คือยอดเยี่ยมจริงๆแล้วเล่นดีนะฮะ แล้วเรียบร้อยครับข้างบนป้อมแตกข้างล่างป้อมแตกกลายเป็นว่าแต้มนำอยู่สองร้อยสามต่อเจ็ดสิบสี่เลยนะครับทุกคนนะ โอ้ my goodness เอาแล้วแล้วเต่ามาอีกแล้ว โอ้โหเอาอีกแล้วทุกคนกระต่ายเราเป็นไงเนี่ย อุ้ยเวลสิบเอ็ดนะฮะ ถือว่าไม่เลวเลยนะไม่เลวนะเพราะว่าได้เต่านะฮะแล้วก็ได้เวลน่าจะตอนข้างบนเนาะ ดังนั้นกบนินจานะเกโกกะนะครับก็เลยพยายามที่จะมาเวทเพื่อไม่ได้ให้เวลมันเกินไปกว่านี้นะฮะและนี่รอครับนี่รอเลย นี่เรียบร้อยครับกบไม่รอดแน่นอนฮะเจอดักขนาดนี้นะฮะ และถ้ากบตายตอนนี้นั้นหมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่าตอนนี้เรากำลังจะโซนเต่าได้นะครับผมเอาแล้ว บานะเห็นทันทีมิสเตอร์ไมค์ฮะบาเลียส โดนไล่แล้วครับโดนไล่นะฮะอุ๊ยอุ๊ยเกิดการปะทะตรงนี้แล้ว เอาแล้วสิตอนนี้เหมือนว่าฝั่งสีส้มจะโอเคนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินไหวไหมไหวไหม โอ้โห ulti กันยุบยับแล้วตอนนี้ โอ้ my god อุ้ยเอาอีกแล้ว แล้วก็เป็นไปตามที่คาดนะฮะแม้สีส้มจะจะดีกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่า เลเวลที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมก็เรียบร้อยครับ Lucario กับเอสเบิร์นสองคนเรียบร้อยได้เต่าเรียบร้อย จากนั้นก็โยกเหมือนเดิมฮะเตรียมตัวโยกไปที่โรตอมกันต่อนะฮะส่วนเอสเบิร์นก็ฟาร์มกันต่อไปฝั่งนี้ทำอะไรกันบ้างเนี่ย ฝั่งนี้เอาโดนอีกแล้วนะฮะเพราะว่าฝ่ายสีน้ำเงินนะฮะฝ่ายสีฟ้าเนี่ยเขาเลือกที่จะมาโซนก่อนนั่นเองฝั่งนี้ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้นะแล้ว เหมือนน้องกบฝั่งนี้ก็อ่าโดน Lucario อีกแล้วนะมองไม่ทันจริง ทำแต้มไปหนึ่งร้อยสิบห้าสำหรับ Lucario คนเดียวนะครับผม เอาละนี่ก็น่าจะปล่อยให้เอสเบิร์นตีโรตอมกับเวเนซอร์ฮะส่วนสนอแลกหรือคาบิกอนของเราก็พยายามโซนพื้นที่นะฮะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามายุ่งยากหรือว่าช่วยตีโรตอมนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือเป็นตำแหน่งที่ดีนะ defender จะเห็นได้ว่า rank สูงๆที่ผมเข้ามาผมเข้ามาดูบ่อยนะเริ่มจะมีการเอาสนอแลกจริงๆอาจจะมีอยู่แล้วแต่ผมเริ่มที่จะเข้ามาดูนะฮะโอ้โหสนอแลก โอ้โหเวเนซอร์ถึกมากนะครับเมื่อกี้แต่ว่าตายไปเรียบร้อยแล้วฮะผม เอสเบิร์นก็ยิงกันไปครับฟรีๆนะฮะโอ้โหยิงแบบจุกๆไปเลยคิวสองคนแล้วฮะ คนที่สามยังไงโอ้โหไม่โดนฮะแต่ว่าต้องชูดแล้วต้องชูดแล้วพอได้โรตอมเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะทำการหนีแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ เพราะว่าสู้ไปก็ไม่ได้อะไรนะฮะผม ในส่วนของข้างล่างของ Lucario ก็ฟาร์มกันต่อไปนะอืมโอเคนะครับประมาณนี้ อุป้อมสีม่วง อ้าวผมมองมันสีฟ้าสีเงินได้ไงวะเนี่ยสีม่วงนะสีม่วงยังไม่แตกเลยนะแล้ว เอาแล้วสิเอาแล้วสิเอาแล้วสิยังไงยังไงครับผม ดูเหมือนว่า จะไม่โอเคนะตรงนี้นะฮะ อ๋อก็ต้องกลับบ้านกันไปนะฮะเอาแล้วเต่าจะเกิดอีกแล้วทุกคนอุ้ยสีสีม่วงนี่ฟอร์มดีมากฟอร์มดีจริงๆนะครับผมเพราะฝั่งสีแดงนี่เขาพยายามจะมาใช่ไหมแต่ฝั่งสีสีม่วงหรือสีน้ำเงินเนี่ยเขาพยายามโซนกันตลอดแล้วเอาอีกแล้วครับเกิดการปะทะ อีกสามสิบวิจะเกิด thunder แล้วนะเกิดการปะทะอีกแล้ว ฝั่งนี้ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ คาบิกอนอยู่ข้างบนนะครับผมแต่เรียบร้อยครับผมเต่าสามตัวเป็นของทีมสีม่วงนะฮะ Lucario ฝั่งนี้คือโหดมากๆนะฮะดูการเล่นวิธีเล่นนะฮะ อ่าน้องเต่าของเรานะฮะพยายามบวกแต่จริงๆไม่ต้องบวกแล้วไหมเพราะว่าต้องโซนแล้วนะ ตอนนี้สีม่วงนำนำแทบจะแบบ โอ้โหสามร้อยกับหนึ่งร้อยทุกคนนะฮะ แล้วก็ไม่สนไม่สนใจ thunder แล้วเพราะว่าไปไม่ไหวจริงๆนะโดนลุมเรียบร้อยนะฮะ ยาโดนลั่นเรียบร้อยนะผม โอ้โหน้องเต่าก็เรียบร้อยครับโดน Lucario จัดการแน่นอน โอ้ยังฮะน้องยังฮะยังฮะอุ้ยข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างคือการปะทะครับ พยายามที่จะชูดนะฮะแต่ว่าฝั่งนั้นนินจาอู ulti กันบึ้บปั๊บบึ้บปั๊บอีกแล้ว แต่ว่าไม่สำเร็จครับตายเกลื่อนเลยนะครับทุกคนป้อมแตกเรียบร้อยนะครับผม จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าจะสองนาทีแล้วใช่ไหมแต่ทีมเราเป็นคนนำนะเราก็ต้องพยายามที่จะทำแต้มนะครับผมพยายามอยู่เป็นรวมเป็นกลุ่มเพราะว่าเลเวลเรานำไงดูฝั่งนี้นะสิบห้า สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ฝั่งนี้สิบสาม สิบ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองนะครับผม ดังนั้นเวลาเข้า fight อะไรเนี่ยฝั่งนั้นสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมจึงจะต้องยอมแพ้ไปเลยนะก็จบเป็นที่ร้อยแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับ Lucario นะครับผม ต้องบอกว่า เถื่อนมากๆนะและที่สำคัญนะ ไปกับทีมดีที่สุดนะครับผม และให้ทีมให้ Lucario เนี่ยอยู่ข้างบนนะฮะค่อนข้างที่จะ perfect เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่ออีกทีอันนี้เป็น top rank เลยนะฮะ top rank ถึงจะไม่ได้อันดับหนึ่งในร้อยก็ตามนะแต่ถือว่าการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับใครที่ถามว่า Lucario ดีไหมซื้อดีหรือเปล่า ซื้อแล้วก็ต้องเล่นนะฮะแล้วก็ต้องดูว่าเขาเล่นกันยังไงแล้วก็ต้องมีทีมด้วยนะถึงจะ ดึง performance ดึงประสิทธิภาพของ Lucario ออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะฮะและหวังว่าจะช่วยเล่นได้นะว่าควรที่จะทำอะไรอยากให้ดูกันเยอะๆจริงๆนะสำหรับโหมดนี้นะครับผมช่วยได้เยอะจริงๆผมดูค่อนข้างที่จะบ่อยและจะได้รู้ว่าเรามาเรียนรู้กันนะฮะว่ามันเล่นกันยังไงนั่นเองนะครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับแล้วมาดูกันตัวต่อไปว่าผมจะไปส่องตัวอะไรดีอันนี้ถือถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปกันพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับผม เราจะได้เรียนรู้ตัวเองแล้วก็ได้อธิบายเผยแพร่สำหรับท่านผู้ชมด้วยสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ดีครับดูเข้าไปแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็อยากให้แนะนำโหมดนี้เลยฮะ Spectate ฮะอยากเล่นตัวอะไรไปดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับ